สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุชาดาเงินประสิทธิ์ วันนี้นะคะเรามีตัวอย่างสรุปรายจ่ายนะคะ ประจำเดือนของพนักงานนะคะ ในการใช้ด้วยโปรแกรม Microsoft Excel นะคะ ก็จะมีการ คำนวณค่าเงินเดือน ค่า OT หรือการหักประกัน 5% นะคะ แล้วก็ยอดรวมสุทธิที่ต้องจ่ายให้พนักงาน หรือว่ายอดรวมสุทธิของเงินทั้งหมดที่ต้องจ่ายให้พนักงานนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันค่ะ ค่ะเปิดมาก็จะหน้าตาประมาณนี้นะคะ นี้เราทำตารางไว้ล่วงหน้าแล้วนะคะ ก็จะมีพวกแผนก มีระดับเงินเดือน OT เงินเดือนบวก OT การหักประกันนะคะ เดี๋ยวขั้นแรกนะคะ เราจะมาแยกชื่อกับนามสกุลให้ห่างออกจากกันนะคะ ให้เรามาเลือกที่ C ค่ะ คลิกขวานะคะ แล้วเข้าไปที่แทรก มันก็จะขึ้นหน้าต่างใหม่มาแล้วนะคะ แล้วให้เราไปครอปที่ชื่อค่ะ แล้วก็ลากลงมา แล้วเราไปที่ข้อมูลนะคะ แล้วก็เลือกข้อความเป็นคอลัมน์ค่ะ แล้วก็ กดถัดไปนะคะ ให้เลือกช่องว่างนะคะ กดถัดไปค่ะ มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วกดเสร็จสิ้น ข้อมูลที่มีอยู่แล้วคุณต้องการแทนที่ข้อมูลนั้นไหม ให้กดตกลงนะคะ ค่ะ ชื่อกับนามสกุลเราก็จะแยกกันแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะพิมพ์นามสกุลใหม่ ค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เรามารวมค่า OT กันค่ะ ให้เราคลิกไปที่ช่องนี้นะคะ แล้วก็เข้าไปที่สูตรค่ะ ผลรวมอัตโนมัตินะคะ แล้วเราให้เราคลิกเลือกวันทำ OT นะคะ แล้วก็คูณเราจะใช้ ไม่ใช้แทน x นะคะ เราจะใช้แทนด้วยดอกจันนะคะ แล้วก็ OT ต่อวันเนี่ยคือเราได้วันละ50 บาทนะคะ แล้วก็กด enter ค่ะ มันก็จะขึ้นยอด 250 นะคะ แล้วมีวิธีอย่างไรที่จะทำให้มันรวดเร็วในเมื่อเราต้องมาคำนวณทีละคนหรอ พนักงานมีจำนวนหลายร้อยหลายพันนะคะ ให้เราคำนวณตัวแรกไปแล้วให้เรามาคลิกขวาล่างนี้นะคะ เป็นรูปบวกดำๆแล้วเราเลื่อนลงมาเลยค่ะ โปรแกรมก็จะคำนวณค่า OT ที่ได้ยอดทั้งหมดให้เราเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เงินเดือนบวก OT นะคะ ให้เราคลิกที่ช่องนี้ค่ะ เข้าไปที่สูตรเหมือนเดิมค่ะ ผลรวมอัตโนมัติ แล้วให้เราเลือก เงินเดือนนะคะ แล้วก็บวกค่ะ แล้วก็มาเลือก OT ค่ะ นี่นะคะ มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วเรากด Enter ค่ะ ค่ะ เราก็จะได้ยอดนะคะ เราก็ทำแบบเดิมเลยค่ะ ลากลงมานะคะ เพื่อความสะดวกรวดเร็วนะคะ นี่ค่ะ ต่อไปการหักประกัน 5% นะคะ ก็เลือกคลิกที่ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ไปเลือกที่สูตรนะคะ ผลรวมอัตโนมัตินะคะ แล้วเราก็เลือกที่เงินเดือนนะคะ แล้วเราก็คูณนะคะ 5% นะคะ แล้วกด Enter ค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ทำแบบเดิมเลยค่ะเพื่อความรวดเร็ว ค่ะ ต่อไปรับสุทธินะคะ รับสุทธิให้เราเลือกที่สูตรเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ แล้วให้เราเลือก เงินเดือนบวก OT นะคะ แล้วมาลบด้วย การหักประกันนะคะ แล้วก็กด Enter ค่ะ นี่นะคะ ยอดรับสุทธิแล้วก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ค่ะ แล้วถ้าเราอยากรู้ผลรวมนะคะ ทั้งหมดเราก็คลิกที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็กดยอดรวมตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็กด Enter ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะมาดูค่าระดับเงินเดือนในการคำนวณใช้ในกรณีที่ตัวเลือกน้อยนะคะ การพิมพ์สูตรในสั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาคลิกที่ตรงนี้นะคะ แล้วให้เราพิมพ์เท่ากับนะคะ IF มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะคะ แล้วเราคลิก2ครั้งค่ะ มันก็จะขึ้นวงเล็บมาให้เรา แล้วให้เราไปคลิกที่เงินเดือนนะคะ แล้วก็พิมพ์ ขออภัยในแป้นพิมพ์นิดนึงนะคะโอ้ตายแล้วเอาใหม่ ค่ะ แล้วก็พิมพ์ที่ 5,000 นะคะ แล้วก็ใส่คอมมานะคะ แล้วก็อัญประกาศค่ะ แล้วก็ให้เราพิมพ์ต่ำ ตั้งค่าไว้เป็นที่ยอดต่ำ แล้วก็ใส่คอมมาเหมือนเดิมนะคะ อัญประกาศค่ะโทษที แล้วก็คอมมา แล้วก็พิมพ์ IF นะคะ ขึ้นมาให้เราคลิก2ครั้งเหมือนเดิม เลือกที่เงินเดือน แล้วก็ใส่มากกว่านะคะ แป้นพิมพ์ชอบเบิ้ลขอโทษทีนะคะ อาจจะทำให้ดูช้าไปเลย 8,000 นะคะ ค่ะ แล้วเราต่อไปให้เราใส่คอมมาเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็อัญประกาศ ให้พิมพ์ไปเป็นค่าปานกลาง ค่ะ แล้วเราก็ใส่ อัญประกาศนะคะ ค่ะ ต่อไปให้เราใส่คอมมาไปเลยนะคะ ยอดที่เราไม่ต้องเลือกแล้วนะคะ ก็คือยอดสูงถ้ามันมีมากกว่า 8,000 นะคะ ให้เราพิมพ์ไปเลยนะคะว่าเป็น อัญประกาศ ขออภัยในแป้น พิมพ์นิดนึงนะคะ แย่มากเลย แล้วก็พิมพ์ไปที่สูงนะคะ แล้วให้เรามาใส่อัญประกาศเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ใส่วงเล็บปิดนะคะ ใส่2วงนะคะ กด Enter ค่ะ นี่นะคะ เราจะได้ยอดมาแล้วนะคะ วิธีรวดเร็วเหมือนเดิมค่ะ ให้เราคลิกแล้วก็ลากลงมา เครื่องจะคำนวณให้เราเลย นี่นะคะ มีปานกลางต่ำสูงนะคะ ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมาแยกจำนวนบุคลากรตามแผนกนะคะ ให้เราคลิกที่ตรงนี้นะคะ แล้วก็คัดลอก แล้วก็นำมาวางไว้ตรงนี้นะคะ ค่ะ อันนี้จะเห็นได้ว่ามันจะมีชื่อรายชื่อซ้ำกันนะคะ ให้เราคลิกตรงนี้นะคะ ลากครอบไว้แล้วเรามาที่ข้อมูลนะคะ เอารายการที่ซ้ำกันออกค่ะ แล้วเราให้เรามาเลือกอันนี้ค่ะ ทำต่อไปกับสิ่งที่เลือกปัจจุบัน เอารายการซ้ำกันออก ขึ้นอย่างนี้นะคะ ให้เรากดตกลง มันจะบอกว่าพบค่าซ้ำกัน 5 ค่า และได้เอาออกแล้ว ให้เรากดตกลงนะคะ ก็จะเหลือตรงนี้นะคะ ต่อไปเป็นการใส่สูตรนะคะ ให้เราใช้ฟังก์ชัน sum if นะคะ ให้เราพิมพ์เท่ากับนะคะ sum if นะคะ ขึ้นมาให้เราคลิก2ครั้งเหมือนเดิมค่ะ แล้วให้เราไปเลือกที่แผนกนะคะ ค่ะ ต่อไปให้เรามาใส่คอมมานะคะ แล้วก็ใส่อัญประกาศค่ะ ขออภัยในแป้นพิมพ์นิดนึงนะคะ คลิปนี้จะบอกแต่เรื่องแป้นพิมพ์เพราะว่ามันไม่ดีเลย ต่อไปเราก็จะใส่ชื่อแผนกนะคะ แป้นพิมพ์ชอบพิมพ์เบิ้ลนะคะ แล้วเราก็ใส่อัญประกาศค่ะ แล้วเราก็ใส่คอมมานะคะ แล้วให้เรามาเลือกจำนวนพนักงานนะคะ แล้วให้เราใส่วงเล็บค่ะ ปิด แล้วก็ enter นะคะ มันก็จะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมคะ แล้วก่อนที่เราจะ enter ให้เราใส่ตัวดอลลาร์เพื่อล็อกจำนวนเซลล์ไม่ให้เวลาเราเลื่อนแบบเลื่อนคลิกเลื่อนลงมาอย่างนี้ใช่ไหมคะ เซลล์มันจะผิดพลาดนะคะ ให้เราใส่หลังตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ นะคะ แล้วเราก็ไปใส่หลัง D แป้นพิมพ์แย่มาก นี่นะคะ แล้วเราก็ไปใส่หลัง F นะคะ แล้วให้เรากด Enter ค่ะ นี่นะคะ ต่อไปไปทำวิธีเดิมนะคะ ลากลงมา จะเห็นได้ว่า 2 2 2 หมดเลย แต่จริงๆจำนวนพนักงานเรามันมี 1 คนนะคะ ให้เรามากดแก้ไขตรงนี้ค่ะ แล้วก็พิมพ์ชื่อแต่ละแผนกเลยนะคะ อันนี้การตลาด แล้วกด Enter ค่ะ จากที่มันจะเป็นจำนวน 2 ก็คือมี 3 คนนะคะ ฝ่ายการตลาด ค่ะ อันนี้เหมือนกันค่ะ เป็นคอมพิวเตอร์ แป้นพิมพ์ ไม่เป็นใจเลยวันนี้ ทำให้คลิปการสอนอาจจะช้าไปอีกทีนึงนะคะ แป้นพิมพ์แย่เดี๋ยวสัญญาว่าคลิปหน้าแป้นพิมพ์จะดีขึ้นแน่นอนค่ะ กด Enter ลงมานะคะ อันนี้เราผิดพลาดตรงไหนเอ่ยตรงนี้ เราพิมพ์ผิดยอดก็เลยไม่ขึ้นให้เรานะคะ Enter ค่ะ นี่นะคะ อันนี้ฝ่ายผลิตเหมือนเดิมค่ะ แก้ไขเหมือนเดิมนะคะ ขออภัยนิดนึงนะคะ ค่ะ แล้วก็ ฝ่ายผลิต ค่ะ แล้วเราแก้เสร็จเรียบร้อยแล้วมันก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูในหัวข้อต่อไปค่ะ ค่ะ อันนี้ก็คือหน้าตาที่เราแก้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็จะขึ้นอยู่ตรงช่องตรงนี้นะคะ ธุรการ คอมพิวเตอร์ ฝ่ายผลิต ฝ่ายบัญชีอย่างนี้นะคะ ค่ะ เดี๋ยวต่อไปเรามาใช้การใช้ฟังก์ชันของระดับเงินเดือนนะคะ ว่าในระดับสูงกลางต่ำเนี่ยมีจำนวนพนักงานทั้งหมดกี่คนนะคะ ค่ะ ในระดับพนักงานเราก็จะใช้ในฟังก์ชันของ COUNTIF นะคะ ให้เราพิมพ์ เท่ากับนะคะ COUNTIF นี่นะคะ เราให้เราคลิก2ครั้งเหมือนเดิม แล้วให้เราไปเลือกที่ ปานกลาง ช่องนี้นะคะ แล้วเราก็ใส่คอมมานะคะ แล้วก็อัญประกาศค่ะ แล้วให้เราพิมพ์สูงนะคะ ค่ะ แล้วก็ ใส่อัญประกาศค่ะ แล้วก็ใส่วงเล็บปิดนะคะ อย่างนี้มันจะยังไม่ขึ้นใช่ไหมคะ ให้เราใส่ดอลลาร์เหมือนเดิมนะคะ เพื่อป้องกันการที่เซลล์จะผิดเพี้ยนไปนะคะ เวลาเราลากลงมาหรือทำอะไรนะคะ ใส่ไว้หลังตัวอักษรนะคะ โอ้ยแป้นพิมพ์ คลิปนี้พูดถึงเรื่องแป้นพิมพ์เยอะมากเลย มันแย่งอ่ะ ดูเลยค่ะคลิกไปหลายรอบแล้ว ทำให้การทำงานช้าด้วยแป้นพิมพ์ค่ะ แล้วกด enter นะคะ นี่นะคะ เราจะได้ระดับนี้นะคะ แล้วเราเลือกลงมาเหมือนเดิมค่ะ มันอย่างนี้นะคะ แล้วให้เราไปแก้ที่ ปานกลางนะคะ เราจะแก้คล้ายๆกับ ในฟังก์ชันของ sum if นะคะ Enter ค่ะ ตัวเลขเปลี่ยนแล้ว ต่อไปนี้ต่ำนะคะ กด enter นี่นะคะ เราอยากได้ยอดรวม เราก็คลิกที่ช่องนี้ แล้วเราก็ไปที่สูตรนะคะ ผลรวมอัตโนมัตินะคะ นี่ แล้วเรากด enter พนักงานระดับนี้มี 10 คนนะคะ มีระดับสูง 4 คน ปานกลาง 3 คน ต่ำ 3 คนนะคะ แล้วถ้าเราอยากได้จำนวนรวมวันนี้นะคะ ให้เราไปคลิกที่นี้เหมือนกันค่ะ แล้วกด enter พนักงานของเรามีจำนวน 10 คนนะคะ ค่ะ หน้าตาก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ ถ้าวันนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยในเรื่องของแป้นพิมพ์นะคะ อาจจะพิมพ์ ผิดเพี้ยนทำให้พิมพ์ช้าพิมพ์เบิ้ลนะคะ ในใบสรุปยอดรายจ่ายก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ใช้ใน การคำนวณต่างๆนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ สัญญาว่าในคลิปหน้าจะแป้นพิมพ์จะดีกว่านี้นะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ